นี่นะครับเป็นการ เปลี่ยนหญ้านะครับสองสนามนะครับอันนี้คือเปลี่ยนหญ้าเทียมใหม่สองสนามนะครับ สนามนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็โหนุ่มนิ่มนะครับ แล้วก็ ดูภาพรวมนะครับนี่เปลี่ยนหญ้าเทียมด้วยนะครับแล้วก็ ทำพื้นด้วยนะครับพอเปลี่ยนเสร็จแล้วเราก็ต้องทำพื้นด้วย นะครับเพื่อที่จะ ให้มันดูครับคือปรับปรับพื้นไปในตัวเลยเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนหญ้าเทียมอย่างเดียวเราไม่ปรับพื้นเนี่ย นะครับเราก็เหมือนทนุบำรุงพื้นนะทำพื้นให้เรียบขึ้นครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของงานเปลี่ยนหญ้าเทียมนะครับในนี้เปลี่ยนไปหนึ่งสนามแล้วนะครับจริงเปลี่ยนสองสนามนะครับด้านนู้นกำลังเปลี่ยนนะครับแต่ด้านนี้เสร็จแล้วนะครับหนึ่งสนาม ก็เรียบร้อยดีนะครับ สวยงามนะครับ นะครับด้านนู้นกำลังจะเปลี่ยนหญ้าเทียมแล้วก็ปรับปรุงนะครับปรับปรุงระบบระบายน้ำของสนามด้วย